โอ้ อลังการงานສ້າງมากเลยพี่น้อง นี่แค่สถานีนะ แค่ทางขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดอยู่ บันไดเลื่อนขึ้นนะ แล้วนี่ก็สิเป็นสีสันสวยงามอีกแห่งหนึ่งนี่ โอ้โห สวยงามพี่น้อง แล้วหมดแล้ว เสานี่สวย ทางขึ้นไปพี่น้อง ตอนหน้าไปนี่ ทางมาจากเดอะมอลล์บ่ เห็นเสานี่บ่ จากหน้าเดอะมอลล์ปุ๊บ ย่างมาตามนี่แหละ มาขึ้น มาขึ้น แล้วก็ย่างเลี้ยวขึ้นไปขึ้น โอ้ งามบ่พี่น้อง เจ้าว่า ถ้าแล้วนี่งาม ความใหญ่โตมโหฬารอลังการงาน สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านลาวแม่สาวไทยเนาะ มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง มาซื้อกับข้าวอีกแล้ว แต่ซื้อกับข้าวเฮาสิมาอัปเดต บอกว่า นี่เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ด อู้ อลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง เบิ่งเอาแหน่ อันนี้ทางขึ้นสถานีนะ ทางขึ้นไปขึ้นรถไฟฟ้า นู่นย่างมาพุ้น ส่วนฝั่งนี้ก็สิมีย่างมาจากเดอะมอลล์ มันจะมีทางเป็นสะพานลอยมาจากพุ้นเลย ย่างมาจากไหน แล้วก็สิแบบว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาเยือนพี่น้องเอ้ย เข้าสู่อากาศร้อนเต็มคาราเบลแล้วเนาะ คือว่าร้อน ร้อนอีหลี ร้อนหลาย ฝุ่นก็หลายพี่น้องเอ้ย กรุงเทพฯช่วงนี้ เป็นฝุ่นน่ะ ดี เฮาใส่แมสนี่แหละ ดีนะมันใส่แมสตลอดเนาะ บรรยากาศหน้าร้อนแบบนี้พี่น้อง หน้าแมคโครคือเก่าเนาะ มันจะมี เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นฝุ่นบ่ จะมีฝุ่นเป็นหมอกๆ มันบ่แม่นหมอกหนาวยามเช้าเด้อพี่น้อง อันนี้คือฝุ่น 2.5 เนาะพี่น้องเนาะ เห็นว่ามันหมอกๆ มันก็จับภาพบ่ค่อยชัดปานใด คือเก่าพี่น้อง มาซื้อกับข้าวมาให้เมียเฮ็ดกับข้าวอีกแล้ว แบบนี้ละชีวิต ตื่นเช้า มาให้เบิ่งอัปเดตแล้ว โอ้ เพิ่นเฮ็ดไวว่าอยู่พี่น้อง อยู่เบิ่งเด้อ จับไว้ อลังการงานสร้างอีหลีเนาะ อันนี้แค่ทางขึ้นรถไปสถานีนะ แล้วเฮ็ดเสา เพิ่นเฮ็ดเสาไว้ เสาไว้ฝั่งนั้น คือเพิ่นสิเฮ็ดสะพานลอยยาวจากหน้าเดอะมอลล์บางกะปิ มาขึ้นนี่พี่น้องเนาะ แล้วที่เฮาอัปเดตเบิ่ง แดดร้อนพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านร้อนอยู่บ่ ทางบ้านเฮา อยู่กรุงเทพฯโหร้อนหลาย จากขนาดเช้าๆวันนี้ยัง 33 องศาเด้อพี่น้องเอ้ย หน้าเดอะมอลล์ หน้าแมคโครเนาะ มื้อนี้คนมาซื้อ วันเสาร์ คนมาซื้อของเข้าบ้านเข้าช่องหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ເຮົາມາກັບລົດຄູ່ໃຈເຮົາອີກເລີຍ. ປັ່ນມາເລື້ອຍໆພີ່ນ້ອງ ປັ່ນມາເບິ່ງຖະໜົນຫົນທາງບ້ານເມືອງເພິ່ນ ຄວາມສວຍຄວາມງາມເນາະ. ສວຍບໍ່? ແນວວິນເທຈນິດໜຶ່ງ. ວ້າວ ລົດພໍ່ບ້ານ ລົດພໍ່ບ້ານລາວ. ສ່ວນຝັ່ງນີ້ມີຫຍັງເນາະ? ນ້ຳແດດ ໃຜຊິເບິ່ງ ອາໄສເບິ່ງໄປສູງໆເລີຍ ທີ່ມັນຄຶ້ມໆ ທີແລກເຮົາກໍຄິດວ່າຄຶ້ມຝົນ ບໍ່ແມ່ນນະ ມັນມີແຕ່ຝຸ່ນນະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ຄອນໂດມິນຽມ. ອັນນີ້ຄືສະຖານີລົດໄຟ. ສວຍງາມເນາະ. ດຽວນີ້ຄອນໂດນີ້ເຮັດໃໝ່ໆນະນີ້ ເຮັດໄດ້ປີກວ່າໆ ເກືອບ 2 ປີນີ້ແຫຼະ ນີ້ແລ້ວລະ ຊິແລ້ວລະ. ເຮັດກະຈົກຕິດແວ່ນຕິດຫຍັງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຄນເຄີນເອົາລົງໝົດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ. ເອົາ ເຮົາກໍມາເບິ່ງສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຢ່າລືມເດີ ຊ່ວຍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄປ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຖ່າຍຄລິບຍາວໆ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປໃສ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປທ່ຽວ ນີ້ກໍຖ່າຍອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງປະມານນີ້ແຫຼະ ຍາມເຊົ້າອາກາດຮ້ອນໆແບບນີ້. ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ ບາຍບາຍ.